แล้วฮะท่านผู้ชมฮะตอนนี้เรามาเจอมังกรในตำนานอีกตัวหนึ่งครับผมชื่อว่าอามอนอุ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ อุ้ย มันยิงฝนมาเฉย อุ้ยเกือบโดนผมก็โดนตายเลยวะเนี่ยหมายกอดดีไม่โดนมันเป็นมังกรในตำนานที่โคตรเท่เลยครับหน้าตามันดูชั่วร้ายจะจัดโอเคเดี๋ยวหาที่จอดก่อนอุ้ยโหอะไรวะเนี่ยมันโคตรโหดมันลงไปแล้วเอ้าอย่างนี้เราก็ยิงข้างบนฟรีดิโอเคเดี๋ยวจอดตรงนี้แล้วกันสวยอยู่โหเท่จัด เขียวเขียวอย่างกับมังกรชั่วร้ายครับตัวนี้เดี๋ยวระวังเตียงก่อนนะผมโอเคมีเตียงเลยอุ้ยอุ้ยอู้ระเบิดอะไรวะเนี่ย โอเคแล้วครับเตียงเสร็จแล้วโดนอุ้ยดีนะไม่โดนเกือบโอ้จอสั่นเลยทีเดียวมาเราพร้อมลุยมาดิเปิดก่อนเลยโดนไหม อุ้ยตัวมันมีกรงเล็บมันเรืองแสงด้วยทำไมกรงเล็บมันมาอยู่ข้างบนวะน่ะมันมีสี่มือโอ้ โคตรเท่ อุ้ยมันคำรามมันรู้แล้วอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยเจ็บจัด damage โคตรโหด ไกลจัดเลยท่าเมื่อกี้ลงมาเป็นฝนเลยครับ ยิงไปก่อนครับยิงฟรีไปก่อนมันกำลังสู้กับมังกรเอ้ยมันกำลังสู้กับ monster ตัวอื่นอยู่อุ้ยมันกระโดดลงมาจอสั่นเลยทีเดียวครับ ยิงไป โอ้ยมันช้าอีกแล้วอุ้ยมันช้าอีกแล้วเอาไงดีหนีก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันระเบิดโดนขึ้นก่อนบินอุ้ย ตายเลยโอ้โหตายเลยครับโคตรโหด แรงจังวะ แปลกๆแล้ว อุ้ยอะไรอ่ะมันชาร์จเลยอ่ะ เหมือนมันไล่เวทหรือสักอย่าง มังกรเวทมนต์เวทมนต์ศาสตร์มืดอุ้ยเทจัดอุ้ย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 โดนแล้วไม่ได้อุ้ยหน้าแดงเลยครับโคตรแรงโหดโคตรอะไรวะเนี่ย มันทำอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวบาซิลิสครับมายังไงวะเนี่ยอุ้ยเต็มหน้าเลยชิบหายแล้ว ใจเย็นใจเย็นโอ้โหแล้วมีบาซิลิสมาอีกตายโหแล้วโอ้โห อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนัวไปหมดโอ้ยโอ้ยใจเย็นถึงอยู่ยิงไปก่อนว้า ถือว่าเอาเรื่องอยู่เนี่ยสำหรับมังกรในตำนานตัวที่2ครับ ตอนแรกกาจะมาหา วิ่งแล้ว What the มืดแล้ววิไม่ใช่สภาพอากาศแปลกๆเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อุ้ยมันจอมสีแดงครับอู้ถ้าท่านผู้ชมรู้ก็พิมพ์ไว้ข้างล่างเลยครับผม อุ้ยโคตรแปลกเลยว่ะ ไม่โคตรเพิ่งจะเคยเห็นปรากฏการณ์แปลกๆอุ้ยอย่างที่ มันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย หูตั้งแต่เล่นมาเพิ่งเคยเจอ <laughs> ปรากฏการณ์แสงท้องฟ้าสีแดงครับ โอเคครับผม ตอนแรกเราเจอแถวเนี่ยแถวข้างหน้าครับเรามาเจอแถวข้างหน้า ว่าจะมาล่าเดวิโจเพิ่ม เรามาเจอเฉยเลยครับ เป็นมังกรในตำนานที่โคตรเท่ อุ้ยลดไปนิดเดียวเองค่าสลบ1.6 ล้าน หมายความว่ามันเอาอีกแล้วมันช้าอีกแล้วขึ้นก่อน จะโดนไหมนะตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราเจาะข้างบนแล้วกันจะได้ปลอดภัย โอเคเดี๋ยวเราวางเตียงไว้ข้างบนเลย น่าจะกระโดดลงไปน่าจะไม่ตายมั้งเดี๋ยวลองดูก่อนเลือดเราเยอะอยู่โอเคมาอยู่ข้างล่างครับ ยิงมันโดนไปเนี่ยว้ายเดี๋ยวลื่นโอ้ลื่นเฉยชิบหายแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นโอ้โหต่อหน้าต่อตาเลยนี่ หน้าชนหน้ากันเลยทีเดียวแล้วมีบาซิลิสอีกโอ้โหชิปละไม่กดตัวเดียวก็เหนื่อยพออยู่แล้วยิงไปก่อนครับ บาซิลิสมันสลบได้หรือเปล่าวะเนี่ยยิงไปก่อน เอาเหรอต้องเอาบาซิลิสตายก่อนวะเนี่ยโอ้ slow แล้ววะเนี่ยเดี๋ยว damage มันแรงจัดไหลฮิตโคตร ใจเย็นโอ้สลบเฉย โดนพิษบาซิลิสครับ โอ้บอบดีอย่างเงี้ยเฮ้ยบาซิลิสตายแล้วครับโอเคเหลือแต่มังกร ว้าตาย โอเคตอนนี้บาซิลิสมันตายไปแล้วครับงานน่าจะง่ายขึ้นเยอะหรือเปล่าโอเคค่อยๆลงเมื่อกี้ลงแล้วเราไม่ตายครับสวย มาดิอุ้ยก่อแตกเลยเลยวะเนี่ยหัวจัดเข้าไปตีได้เปล่าอยากรู้ โหมันติดอะไรวะเนี่ยเดินเข้าไปไม่ได้ครับยิงเอาแล้วกันมา อุ้ยมันคำรามโคตรเท่ วันนี้ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยมังกรแห่งความชั่วร้ายอู้มันเดินแบบจ้ำเอาจัดอุ้ยแรงจัดอุ้ย กระโดดถอยหลังกันด้วยเมื่อกี้ อุ้ยโคตรโหดอย่างที่มาดิยิงฟรีแล้วปลอดไป โอ้ตัวมังกรตัวนี้อุ้ยมันจะยิงแสงอะไรไหมเนี่ยมันมีแสง อุ้ยฝนโอ้ my god มาเป็น combo เลยชิบหายยา my god มาเป็น combo แล้วครับเดี๋ยวเอาตัวเลกิน่าไปแช่แข็งดีกว่าดูทรงแล้วไม่งั้นเอาไม่อยู่อุ้ยเดี๋ยวเอาเลกิน่าแทงดีกว่าลุยเลกิน่า ซัดมันเลย โอเคครับเลกิน่าก็มีท่าแช่แข็งอยู่น่าจะได้เรื่องเฮ้ยมันเดินไปไหนอะ อุ้ยเอาอะลุยเลยลุย มันหนีหรือเปล่าเหมือนมันจะหนีหรือเปล่าครับเอาไล่ยิงดิสวย เหมือนมันจะหนีครับ หนีติดกำแพงด้วยสวยละอย่างงี้สบายละ โอเคเหมือนมันจะใกล้สลบแล้วหรือเปล่าครับ โอเคโดนอยู่ โดนไหมเอาไม่โอเคล่วงไปแล้วสวย สลบง่ายจัดตัวนี้ โอเคครับตัวนี้มันสลบง่ายจัดอุ้ยได้มาแล้ว เอาเรื่องอุ้ยมังกรในตำนานตัวนี้จับง่ายครับเอาเรื่องจัดโอเค อุ้ยอย่างเท่เลยว่ะอย่างกับมังกรแห่งความตายเลยครับอันนี้ ก็เฟี้ยว มังกรวิญญาณ ดูไปดูมาเหมือนพ่อมดเลยแหละ <laughs> มังกรศาสตร์มืด โอเคดูนี่มีท่าอะไรบ้างเนี่ยอุ้ยโหเท่จัด อลังการสุดๆครับ ไหนเราขอลองท่าสักท่าดิ อุ้ยยังไงอุ้ยโคตรเท่โอเคเดี๋ยวมาลอง skill กันหน่อยดีกว่าคลิกซ้ายครับอันนี้คลิกซ้ายต่อไปคลิกขวาครับ สะบัดหาง ลองกด C ดูครับผม วิ่งแล้วโอเค ท่า C เอาเรื่องอยู่กด X ครับ ฟาดฟาด โอเคครับเท่อยู่กด Z อุ้ย โอ้นี่ไงท่า Z มันบินกลับหลังยิงด้วย ที่เราเห็นมันพุ่งกลับหลังเดี๋ยวขอลองอีกรอบดูเอาติดอะไรวะเนี่ยติดหินเดี๋ยว โอเคกด Z ครับอุ้ย แม่งเฟี้ยวเฟี้ยวเฉย โอเคเดี๋ยวลองท่าใหม่ดีกว่ากด Q ครับ พุ่งไปครับผม โอเคพุ่งไปตะปบครับท่าเยอะจริงๆครับนี่ครับท่า R อุ้ย เอาว่ะท่า R ก็เฟี้ยว โอเคเดี๋ยวลอง control บ้างครับผม เดี๋ยวเรากลับก่อนเดี๋ยวขอโอเค ต่อไป control C ครับลองท่า control C ดู อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย บินแล้วฟาดแล้วโคตรโหด control X ยังไง อุ้ยอุ้ยคำรามครับโอ้โหไอ้ท่าเนี้ยโคตรแรงหลายฮิตด้วยอย่างโหด โอเค control Z ครับ อะไรวะเนี่ย โอเค2ฮิต มัน3ฮิตโอเคเป็นท่ายาวครับ ลองท่าเราไปกัน control Z ครับอันนี้ มาดูกัน โอ้ยไล่เวทไล่เวท ไล่เวท เอาไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ <laughs> โอเค control R ครับ ท่าสุดท้าย อุ้ย ยังไงเว้ยที่เหมือนท่ายิงฝนหรือเปล่า ถือว่าเป็นมังกรที่เท่จริงครับเดี๋ยวเราลองไปลุยเก็บเวลกันดูดีกว่าว่าจะโหดขนาดไหน เอาเลกิน่าไว้นี่ก่อนแล้วกันโอเค ไปลองของกันหน่อยแล้วกัน let's go วันนี้นี่ยักษ์เจอยักษ์ครับโอเคเดี๋ยวเราเรียกยักษ์มาเดี๋ยวช่วยมันก่อนยิงหมาแดงให้ตายก่อนครับ สู้อยู่โคตรใหญ่เลยครับยักษ์ อุ้ย ตามเราโคตรเท่ อุ้ยหายไปเลย <laughs> มันทุบตายเลยโคตรโหดโอเคมันตามไปแล้วโอเค เดี๋ยวล่อไปหามังกรเราครับผมโชว์ความโหดความเข้ม ปาอุ้ยเป็นไงลุยเอ้าเอาใหม่ให้มันตีไปอีกทีนึงเอาอีกทีสวยจัดการเลย โอ้โหยังไง โผล่ไปพลังไหนก็ได้เอาว่ะมีการชาร์จเกิดขึ้นโอ้โหปล่อยอะไรอ่ะ อุ้ย ตายเมื่อกี้พุ่มบางเฉยโคตรเท่ครับ อย่างกับมังกรดูดวิญญาณโหดจัดเอาเดี๋ยวมาไอ้หมาดำ เอาตีอะดิเอาตีโดน ซัดมัน ชาร์จพลังแล้วอุ้ย หายไปเลย ไม่เหลือแต่ซากโคตรโหดอู้เนกาเต้ใส่เลยใส่เนกาเต้ยังไงเอาแรปเตอร์จะเอาหัวเอาหัวล่วงสวยเนกาเต้2ตัวครับปะทะกับมังกรตำนานยังไง พูดคือวิญญาณโอ้ โดดเกินวิญญาณหายไปแล้วอุ้ยทีเล็กตายด้วยโอ้โห มาเดี๋ยวเสียงคำรามเท่จัดครับ อุ้ยเท่เหมือนกันนะเนี่ยเอาเรื่องอุ้ยตัวนี้ยังไม่เคยจับโหดจัดโอ้ใหญ่มาก อุ้ยหน้าแดงแล้วแปลกๆแล้วถอยก่อนจับไม่ได้แล้วจัดการเลย โอ้ทีเล็กมาเฉย โอเคอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาดิกาตีหรือเปล่ากาตีหรือเปล่าอุ้ยเอามันเอาว่ะ ใส่เลยตัวใหญ่เหมือนกันเนี่ยเอาเรื่อง หายไปเลย พุ่งตะปบทีเดียวหายไปเลยครับโคตรโหด มังกรเรามันโหดจังวะเนี่ย มันโกงเกินอุ้ยเนี่ยตัวเนี้ยเราอยากจับครับยังไม่เคยจับเลยเดี๋ยวลองจับดูสักตัวดีกว่า โอเคได้อยู่ครับง่ายมันชื่ออะไรอะบาเซอร์กิสเหรออ่านถูกเปล่าวะเนี่ยอุ้ยรวมไปแล้วโอเคสวยโอเคเอาเนื้อไปก่อนนอกอันนี้ใช้ไม่ได้ครับเอาเนื้อธรรมดาไปก่อนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวพอมันตื่นแล้วค่อยกลับมารับแล้วกัน ระหว่างนี้เราก็ไปหาฟาร์มฟรีสปอร์ตไปก่อน มาอย่างแบบเท่ๆเปิดตัวพระเอก ไหนลองท่าหน่อยมีท่าอะไรเฟี้ยวๆบ้าง คำรามอุ้ย ไอ้ท่านี้โกงสุดแล้วเอาจริง แล้วเป็นแบบวงกว้างด้วยครับโคตรโหดอย่างโกงโอเคครับผมว่าเอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าถ้าที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะผม แล้วเจอกัน see you นะครับ